สวัสดีนะครับทุกๆคนนะครับพบกันอีกแล้ว ตอนนี้ก็คือผมมาเปลี่ยนกล้องใหม่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือยังไม่ชิน นี่คลิปนี้เป็นคลิปแรกที่ได้ใช้กล้องตัวนี้ แล้วก็ที่สำคัญคือมันจะมีความฟริ้งฟริ้งหน้าก็มีความเนียนขึ้น มีความเออฮัลโหล <laughs> หน้าเหมือนฉีดโบท็อกซ์มาเลย นี่คือไม่ได้ใส่ไมค์ด้วยนะ อันนี้ใช้เสียงจากกล้องเลย ตอนนี้เราอยู่ที่กรุงเทพนะครับเราจะมาผมก็จะมาส่งพี่โด้กลับบ้าน คอนเทนต์วันนี้คือเราจะมาดูที่พักที่ สามารถ เดินทางสะดวกระหว่างที่พักแล้วก็สนามบินดอนเมืองได้พวกนี้มันจะบินประมาณแปดโมง ที่พักเราเนี่ยจะต้องอยู่ใกล้สนามบินดอนเมืองเข้าไว้ และเราก็เลือกที่นี่เลยนะครับ อ่านไม่ออกอ่ะ Internet Hostel นี่คือที่ที่เราพักในค่ำคืนนี้นะครับ ห้องก็ ราคาย่อมเยาประหยัดมากๆ เพราะว่าเราใช้สิทธิ์ตามโครงการด้วยก็เลยเหลือแค่สี่ร้อย สี่ร้อยต้นๆอ่ะ สี่ร้อยหนึ่งบาทหรือสักอย่างผมจำไม่ได้ผมจองนานแล้ว จองนานแล้วก่อนที่สิทธิ์จะหมดก็เลยยังจองได้ อันนี้ก็คือห้องของเราในคืนนี้ เห็นไหม ก็จะมีเตียงให้เตียงใหญ่หนึ่งเตียง แล้วก็มีที่วางของเห็นไหมนิดนึง มีผ้าม่านเพราะตัวนั้นมันเป็นหน้าต่างนะ เปิดมาแดดร้อนมีแอร์ให้ แล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้งให้ แล้วก็รวมถึงห้องอาบน้ำนะครับ แล้วก็มีที่แขวนผ้าใดๆ จริงๆเขาจัดห้องในไทยเนี้ยในแบบเนี้ยค่อนข้างสะอาดและระเบียบมากๆนะ มีถังขยะด้วย คือเข้ามาเนี่ยห้องสะอาดมากนะครับ อาจจะเป็นด้วยเพราะด้วยมันใหม่นี่แหละ ไม่รู้เปิดนานยังนะ แต่ห้องสะอาดมากๆ ที่นี่ก็คือจะไม่มีเจ้าหน้าที่ดูแลหรือบริษัทวัดวีแบบตลอดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เขาจะมีถึงเจ้าหน้าที่แค่สี่ทุ่มเท่านั้น ที่เหลือพอเราเช็คอินแล้วก็ดูแลตัวเอง โตแล้วนี่ ดูแลตัวเองได้ถูกต้องป่ะ เจ้าหน้าที่แล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรสลับซับซ้อน แล้วก็รวมถึงที่สำคัญคือมันไม่ได้มีอาหารเช้านะครับ มันที่ไม่ได้มีอาหารเช้าก็ ไม่น่าจะเดือดร้อนอะไร เพราะว่าบินเช้าอยู่แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดู กันบ้างดีกว่าว่า เดี๋ยววันนี้เราจะทำอะไร แต่ตอนนี้ขอไปอาบน้ำก่อน แหม่ หน้าใสวิ่งเลย ดูดิ กล้องหน้าโคตรใสเลย หน้าโคตรเนียนเลย เราอยู่ที่ตลาด อ่า สงประพานะ ดอนเมืองนะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ย ไม่ได้อยากออกมาเพราะว่ากลัว แต่คือไม่มีอะไรกินนึกออกไหม ก็เลยต้องออกมาหาข้าวกินก่อน ก่อนที่เราจะตายด้วยโควิดเราจะอดตายก่อน เฮ้ย มาเป็นไรวุ้นเหรอ
ใช่ค่ะ เป็นวุ้นกะทิค่ะ
วุ้นหน้าขนมไทยอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ไม่มาถ่ายตอนที่ขึ้นเยอะๆสวย
<laughs>
อันนี้จะหมดแล้ว
อันนี้เป็นอะไรครับ
ค่ะ อันนี้เป็นรสช่องแตงไทย
แตงไทย
อันนี้เป็นหน้าถั่วแดงแล้วก็
พี่ของพี่เว้ยสลิมอ่ะอร่อย แล้วก็ทับทิมกรอบ
ถ้าพิมพ์กรอบเหลืออยู่
ทับทิมกรอบก็อร่อยพี่
ไหน ถ้าพิมพ์กรอบเหลือกล่องเดียว
เขาบอกว่าทับทิมกรอบอร่อยมาก
อร่อยมากเขาเขากินเป็น
ผมเหมาไปเลยสามสิบกล่องเลย
แล้วแล้วก็นี่ก็อร่อยมากพี่เขาบอก
อะไร
สลิม
ค่ะ
ที่เห็นอยู่นี่ไม่ใช่ของจริงนะคุณมันเป็นวุ้นนะ
โอ้จ่ายตังค์
อ่ะ
เท่าไหร่ครับ
ยี่สิบบาทค่ะ
มันเป็นวุ้นนะ มันเป็นวุ้นนะจ๊ะ
วุ้นกะทิค่ะกะทิสดนะคะ
วุ้นกะทิสดนะครับ
ใช่ค่ะ
ใครสนใจก็มาได้ที่ วุ้นกะทิรวมมิตรยี่สิบบาทนะครับ อยู่ที่ตลาดนัดบุญนันท์นะ ขอบคุณครับ มาลองเด็ก ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะ ตลาดอะไร
ขออนุญาตนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับ ตอนนี้เราอยู่ตลาดโอโซนวัน ดอนเมือง ตั้งแต่คราวที่แล้วแล้วเรามา คราวที่แล้วที่เราไปที่เรามาบินอย่างเงี้ยเนอะเราก็มาแวะกินข้าวที่นี่ แล้วว่าของกินมันเยอะดี
อ้วนตลาด
ใช่เราไปกินข้าวนู่น โอ้ยมีตลาดด้วยอ๋อใช่ใช่มันใกล้ตลาดสด <laughs> ใกล้ตลาดสดเลยนะ อันนี้ก็เป็นส่วนของด้านด้า ที่เราพักนะครับ บอกแล้วว่ามันเล็กจริงๆ มีตู้เย็นตรงนี้อันเดียว
มาสอง
อันนั้นจุดเช็คอิน เห็นไหมทุกอย่างแล้วก็นี้ก็พอเช็คอินเสร็จแล้วเราก็จะเข้าไปตรงนี้ เพื่อที่จะเปลี่ยนเป็น slipper แล้วก็ขึ้นข้างบนเข้าห้อง นี่คือ โฮสเทลที่นี่ที่เรา มาพักในคืนนี้นะครับประมาณนี้แหละ
ป้ายชื่อ
มีไมโครมีไมโครเวฟไปด้วยนะ ซื้ออะไรมากินแล้วก็มีไมโครเวฟให้ด้วยนะ
ถ่ายป้ายชื่อพอดีซีซี
นี่คือ ชื่อ Interest อะไรวะเนี่ย Hostel ใครที่กำลังจะบินหรือเราต้องการที่พักที่มันใกล้สนามบินแล้วก็ ที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินไป สนามบินแล้วนะครับ มันเดินได้อะเห็นไหม มันไม่ไกลมากมันเดินได้ แต่ถ้าใครแบบไม่อยากเดินอะไรเงี้ย ก็คือมีวินมอเตอร์ไซค์ ได้ อยู่หน้าตลาดเลย ป่ะเราไปให้พี่โดมันเช็คอินกัน
อันนี้ช่อง ห้าสิบเลขที่นั่งห้าสิบเก้าบี ประตูสามสิบห้า เนี่ย
อืม
เนี่ยเราอยู่ตรงนี้ก่อนใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวถ้าขาดโทรหาบอกหน่อยนะ
อืมป่ะเราไปให้พี่โดมันเช็คอินกัน
ขับรถขับรถทางดีๆอันนี้ช่อง ห้าสิบเลขที่นั่งห้าสิบเก้าบี ประตูสามสิบห้า เนี่ย
อืม
เนี่ยเราอยู่ตรงนี้ก่อนใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวถ้าขาดโทรหาบอกหน่อยนะ
อืม
ขับรถขับรถทางดีๆ
<laughs> แล้วตอนนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจของผมแล้วนะครับกับการมาส่งพี่โด้ และเดี๋ยววันที่สิบเอ็ดมันก็มา คือมันไม่ได้ไปเลยมันแค่กลับบ้านช่วงปีใหม่เฉยๆ แล้วเดี๋ยววันที่สักวันที่สิบเอ็ดอ่ะเดี๋ยวเขาก็กลับ ก็คือเดี๋ยววันนั้นแล้วก็มารับมันกลับบ้านเหมือนเดิม นั่นแหละ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อคลิปต่อไป ตอนนี้มาหน้าที่เป็นชะตากรรมของผมแล้วที่ผมจะต้องเดินทางจากกรุงเทพ กลับบ้านที่จันทบุรีไปต่อแล้วครับ หนทางนี้อีกยาวไกล ไป